There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.
สวัสดีค่ะพบกับเจนนะคะกับเพจที่ดินหรือจำนองขายฝากขายคุณภาพจังหวัดปราจีนบุรีและทั่วประเทศค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลสระขวัญอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วค่ะ มาเสนอขายที่ดินแปลงนี้นะคะจำนวน ยี่สิบสอง ไร่ค่ะ ด้านหน้าค่ะติดถนนสาธารณะนะคะ หน้ากว้างเลยค่ะ แต่ยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะคะ แล้วก็ห่างจากถนนคอนกรีตประมาณสักเอ่อสามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ชุมชนค่ะ อยู่ในเขตชุมชนเลย ไฟฟ้าก็ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นนะคะ ด้านหลังค่ะติดน้ำล้อมรอบเลยนะคะ เราจะมองเห็นวิวเขาด้านหลังด้วยนะคะ ส่วนที่ค่ะเป็นที่เนินสวยนะคะ อยู่ห่างจากตลาดค่ะ ตลาดเทศบาลสระแก้วนะคะ ประมาณสัก ห้า กิโลเมตรค่ะ แล้วก็มีอยู่ใกล้โรงพยาบาลบิ๊กซีนะคะ ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมพื้นที่ด้านในกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับวันนี้ผมมานำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับแปลงนี้บอกได้เลยว่าถ้าคนที่ชอบติดแม่น้ำติดน้ำนะครับแล้วก็เห็นวิวเขานะครับแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเมืองใกล้เขตเทศบาลแนะนำแปลงนี้เลยครับราคาราคาไม่แรงครับราคาหลักแสนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่ดินก็จะออกเป็นลักษณะอ่าคล้ายๆสี่เหลี่ยมนะครับคล้ายๆสี่เหลี่ยมพื้นผ้าติดถนนนี่ครับถนนสาธารณะนะครับนี่ครับที่ผมชี้ให้ดูแล้วก็เพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นี่เองเพื่อนบ้านเยอะเลยมีทั้งเพื่อนบ้านมีโรงเรียนมีร้านค้าร้านอาหารนะครับที่ดินแปลงนี้จะห่างจากถนนคอนกรีตประมาณสักห้าสิบ ยี่สิบถึงประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับประมาณนี้นะครับมีไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงที่ได้เลยนะครับแล้วก็ห่างจากตัวเขตเทศบาลสระแก้วนะครับก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับบขสขนส่งก็ประมาณสี่กิโลนะครับโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชก็ประมาณหกถึงเจ็ดกิโลนะครับรวมทั้งบิ๊กซีใหญ่ของสระแก้วด้วยนะครับก็มีโรงหนังโรงภาพยนตร์นะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่ดินแปลงนี้ครับจำนวน ยี่สิบสอง ไร่นะครับเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมที่จะโอนได้เลยนะครับนี่ครับขณะนี้ก็ปลูกเป็นมันสำปะหลังอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู คลองน้ำด้านหลังนะครับคลองค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ที่ดินก็เป็นลักษณะที่เนิน ที่เนินนะครับเนี่ยที่เนินรถเข้าออกสะดวกสบาย นะครับ นี่ครับอยู่ในชุมชนไม่เปลี่ยวเลยนะครับแล้วก็ใกล้กับเขตเทศบาลมากๆเลยครับ การเดินทางแทบได้ว่า ถ้าเราไม่ใช้รถส่วนตัวก็มีรถบขส รถไฟนะครับก็รถไฟก็ห่างจากที่แปลงนี้น่าจะประมาณสัก หกถึงเจ็ด กิโลเช่นกันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากถนนสี่เลน เส้นสามสามสุวรรณศรนะครับก็ สองจุดแปด กิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับอันนี้เขาเพิ่งจะมา ปลูกมัน สำปะหลังใหม่ๆเลยนะครับนี่ครับ ก็ทำให้ได้รู้ขอบเขตชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ คือ ด้านหลังที่ด้านหลังที่นี่อันนี้ผมเรียกด้านหลังแล้วกันเนาะก็จะติดคลอง เนี่ยล้อมรอบไปเลย ล้อมไปหมดเลยตามที่มือผมชี้เนี่ย เรียกได้ว่าแทบจะเป็นเกาะส่วนตัวเลยครับแปลงนี้ นะครับแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นที่ของอ่าข้างเคียงก็มีแดนต้นไม้ เป็นอ่า เป็นแดนไว้อยู่แล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปเดินชม ด้านหลังริมคลองกันครับ นี่ครับ ดินก็ เป็นดินร่วนๆนะครับดินร่วนก็สามารถปลูกผลไม้ได้มาบำรุงสักหน่อยนะครับก็ปลูกผลไม้ได้ คือทุเรียนสระแก้วก็ปลูกเยอะอยู่แล้วนะครับ ทุเรียนลำไยมังคุด ดินที่นี่สบายๆครับ แล้วก็มีน้ำให้ใช้ทั้งปี เหมาะกับทำสวนทำบ้านสวน ทำเกษตรผสมผสานนะครับแปลงนี้ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับก็มาดูกันครับ ที่ดินติดคลองสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับคลองก็ ที่ผมใช้โดรนบินดูฮะค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเดินเดินลุยไปดูครับผม ชึดๆ นี่ครับคุณผู้ชม เนี่ยคลอง คลองน้ำน้ำเยอะด้วยนะครับ เนี่ย น้ำค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ เอ่อความกว้างของคลองเนี่ย ประมาณสี่สิบเมตรได้เลยนะครับ เนี่ยครับ สี่สิบเมตรได้เลยนะครับคลองเนี่ยกว้างมาก นะครับเป็นคลองกึ่งกึ่งแม่น้ำเลยฮะ นี่ครับ เนี่ยด้านหลังก็ จะมีที่เกิน ที่เกินที่งอกไปอีกครับเขาเรียกที่งอก ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ ชั่วคราวนะครับ นี่ครับ เนี่ย ตรงที่เขตรกๆเนี่ยเป็นริมคลองหมดเลย เดี๋ยวเดินไปดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง อึดอึดโอ้ย นี่ครับคุณผู้ชม คือ มันก็ไปต่อได้แต่ค่อนข้างที่จะรกนะครับ นี่ครับเป็นคลองน้ำนะฮะ เนี่ยคลองค่อนข้างที่จะกว้างเลยครับ อย่างน้อยเนี่ยสี่สิบเมตรนะครับคลองเนี่ยน้ำใสน้ำสวยดีครับ นี่ครับด้านหลังที่นะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นที่เกินนะครับที่ผมเดินเข้ามา แดดก็ค่อนข้างที่จะร้อนหน่อย ที่ผมมาถ่ายทำเนี่ยประมาณบ่ายสองแล้วนะครับ แต่อากาศก็มีลม พัดเย็นดีนะครับ นี่ครับ เนี่ยประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมที่ก็จะไปสุดนู่นเลยสุดน้ำแล้วก็ตัดกลับไป ที่ค่อนข้างที่จะกว้างสวยเลยทีเดียวครับ ออกแบบวางผังสะดวกสบายเลยแปลงนี้ก็แนะนำนะครับแนะนำอีกหนึ่งแปลงนะครับ ใกล้เขตเทศบาลมากๆเลยครับแล้วก็ ผมบอกไว้เลยว่าราคาเนี่ย ในโซนเนี่ยไม่มีหรอก ที่ผมนำเสนอเนี่ยใกล้เมือง ยิ่งใกล้เมืองยิ่งแพงนะครับบอกไว้เลยครับคุณผู้ชม ก็สำหรับวันนี้ผมเบียร์นะครับขอลาไปก่อนในคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชม จนจบคลิปนะครับขอบคุณครับ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would.
I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.